สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวาบุญสิทธิ์ รหัสนักศึกษา หกหกสามศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกสอง ศูนย์ สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา วันนี้นะคะจะมานำเสนองานวิจัยนะคะ เรื่อง Serious Game in Science and Education A Systematic Literature Review ค่ะ ค่ะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ ตีพิมพ์ในวันที่ สิบสี่ กุมภานะคะ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ เราจะมาดูหัวข้อบทนำเลยนะคะ The Introduction นะคะ Introduction นะคะ การสอนวิทยาศาสตร์ด้วยเกมคอมพิวเตอร์นะคะ และการจำลองย้อนกลับไปในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ และต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ ความสามารถของเกมและการจำลองนะคะ ได้รับการสำรวจอย่างกว้างขวางว่าเป็นวิธีการสอนแบบใหม่นะคะ ซึ่งมีการสร้างเกมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศเกมแรกเพื่อตรวจสอบมุมมองทางวิทยาศาสตร์ การศึกษาวิทยาศาสตร์นะคะ เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับการพัฒนาเกมจริงจังที่มีวิชาวิทยาศาสตร์ เช่น เคมี ฟิสิกส์ และชีววิทยา นอกจากนี้การแสดงแนวคิดที่เป็นนามธรรมและหลักการสำคัญของข้อที่กำหนดในสภาพแวดล้อมอย่างเกมถูกต้องนะคะ อย่างเช่น เพิ่มแรงจูงใจของนักเรียน เพิ่มพูนการได้มาซึ่งความรู้ และส่งเสริมความสามารถเฉพาะนะคะ ต่อมานะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ การสอนแบบ วี อาร์ นะคะมาช่วยเพิ่มแรงจูงใจให้นักเรียน โดยเพิ่มความเป็นไปได้ในการร่วมสร้างสรรค์ การออกแบบร่วม และปรับแต่งการเรียนรู้ของพวกเขา นอกจากนี้นะคะยังช่วยพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาของนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายอีกด้วยค่ะ โดยโครงการงานวิจัยนะคะจะแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ Training Game นะคะ หรือว่าเกมฝึกอบรมค่ะ สอง นะคะ Inquiry Game นะคะ เกมสืบสวนสอบสวนค่ะ สาม Professional Simulation หรือ Epistemic Game นะคะ เกี่ยวกับเกมจำลองการทำงาน เกมความรู้ทางอาชีพค่ะ แล้วก็ สี่ นะคะ Body System Game นะคะ ก็เกี่ยวกับเกมระบบที่ใช้ร่างกายนะคะ แล้วก็ ห้า ค่ะ Research Collaboration Game นะคะ หรือว่าเกมความร่วมมือในการทำวิจัยค่ะ นอกจากนี้นะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ การศึกษาโดยคริสเตียนและคณะที่ใช้ Microsoft HoloLens นะคะ เพื่อสอนโครงสร้างสามมิตินะคะของระบบอวัยวะของมนุษย์ ให้กับนักศึกษาสรีรวิทยาและกายวิภาคศาสตร์ค่ะ ผลการศึกษาพบว่า HoloLens นะคะทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ แต่ไม่มีผลข้างเคียงร้ายแรงอื่นๆ เทคโนโลยี เอ อาร์ นะคะ สามารถแสดงรูปภาพ ข้อมูล และปุ่มที่เสริมจากความเป็นจริงที่ซึ่งช่วยในการวิเคราะห์ทำความเข้าใจสิ่งที่เห็นบนหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นแว่นตาหรือสมาร์ทโฟน การโต้ตอบและการบูรณาการกับโลกแห่งความเป็นจริงทำให้ เอ อาร์ เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มีแนวโน้มมากที่สุด การทดลองนะคะเกี่ยวกับผลการกระทบของใช้ เอ อาร์ ในการเพิ่มแรงจูงใจในเกมจริงจังและเกมที่จำลองฟิสิกส์แสดงให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีโดยอิงจากการประเมินของครูและนักเรียนระดับประถมศึกษามัธยมต้นและมัธยมปลายค่ะ หัวข้อที่ สอง นะคะ เกี่ยวกับ Research Objective นะคะ ก็คือ หนึ่ง. ระบุวารสารและการประชุมที่เน้นในสาขานี้มากที่สุด เพื่อหาวารสารและการประชุมที่มีการตีพิมพ์งานวิจัยเกี่ยวกับการที่ใช้เกมจริงจังในการศึกษาวิทยาศาสตร์บ่อยที่สุดค่ะ สอง. นะคะ วิเคราะห์การแจกแจงของบทความตามปี เพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงในจำนวนบทความที่ตีพิมพ์ในแต่ละปีในช่วงปีที่ สองพัน สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สาม. นะคะ ประเมินวิธีการที่เกมจริงจังถูกนำมาใช้ในการสอนวิทยาศาสตร์ เพื่อศึกษาวิธีการประเมินของเกมใช้เกมจริงจังในการสอนวิทยาศาสตร์ เช่น การใช้แบบสอบถาม การสัมภาษณ์ การสังเกตในสถานที่ และการบันทึกข้อมูลค่ะ จากวัตถุประสงค์เหล่านี้นะคะ งานวิจัยมุ่งจะสรุปภาพรวมการใช้เกมที่จริงจังในการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวิธีที่ถูกนำมาใช้ในการประเมินในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ ในหัวข้อที่ สาม นะคะ Literature Review นะคะ สามจุดหนึ่ง นะคะ Empirical Study on Serious Game in Science Education นะคะ การศึกษานะคะเป็นการศึกษาเชิงประจักษ์เกี่ยวกับเกมที่จริงจังในการศึกษาวิทยาศาสตร์ ปี สองพันสิบสี่ ได้ทำการทบทวนงานวิจัยเชิงประจักษ์เกี่ยวกับเกมวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ สองพันสอง ถึง สองพันสิบสาม โดยการค้นหาบทความที่เกี่ยวข้องกับฐานข้อมูล เอส เอส ซี ไอ และ เอส ซี ไอ และพัฒนาการทบทวนด้วยการอภิปรายและสรุปร่วมกันค่ะ ซึ่งการวิจัยในสาขาการศึกษานะคะ ได้มุ่งเน้นที่ สาม มิติหลักได้แก่ แนวทางการสอนในเกม วิธีการใช้งานวิจัย และลักษณะของเกมนั่นเองค่ะ การทบทวนบทความนี้นะคะ ยังแสดงให้เห็นว่าจาก ห้าสิบสาม เกมนะคะ ที่ทบทวนมี สี่สิบห้า เกมเท่านั้นนะคะ ที่เน้นการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ และ แปด เกมที่ไม่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ มิติค่ะในหัวข้อที่ สามจุดสอง นะคะ Augmented Reality in Serious Game นะคะ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับการใช้ เอ อาร์ นะคะในการศึกษานะคะ และนำเสนอวัตถุเสมือนหรือข้อมูลดิจิทัลในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ ซึ่งเป็นสะพานนะคะที่เชื่อมโยงระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกดิจิทัลเสมือน ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ ได้สำรวจประโยชน์ของเกม เอ อาร์ อย่าง Force and Motion และ State Change of Water นะคะ เพื่อวิเคราะห์ความสำเร็จในการจำลองทางการศึกษานะคะ เกม Force and Motion นะคะ เป็นตัวอย่างเกม ซี พี ที่ใช้ เอ อาร์ นะคะ เพื่อสอนนักเรียนเกี่ยวกับกฎของธรรมชาติ เช่น แรงโน้มถ่วง แรงเสียดทาน แรงแม่เหล็กดังรูปที่ เจ็ด เลยค่ะ ซึ่งนะคะ นักเรียนสามารถเรียนรู้และทดลองตัวอย่างได้ตามสภาพแวดล้อมของเกมด้วยค่ะ เกมที่ สอง นะคะ State Change of Water นะคะ เป็นเกมมือถือที่อนุญาตให้นักเรียนนะคะ ควบคุมการไหลของน้ำเพื่อศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของน้ำ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่เด่นในการนำเทคโนโลยี เอ อาร์ นะคะ มาใช้ในการเรียนรู้ดังรูปที่ แปด ค่ะ ทั้งสองเกมนี้นะคะ ได้รับการพัฒนาโดยใช้ Unity นะคะ เพื่อสร้างสคริปต์ที่ช่วยในการอธิบายและแสดงตำแหน่งของวัตถุในเกมอย่างชัดเจนค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ หัวข้อที่ สี่ นะคะ Research Design นะคะ ในขั้นตอนที่ หนึ่ง นะคะ เราจะค้นหาบทความนะคะ โดยใช้คำสำคัญค่ะ สอง เลือกบทความที่จะทบทวนนะคะ แล้วก็ต้องเป็นบทความที่เผยแพร่นะคะ ระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ จากฐานข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น Scopus นะคะ หรือว่า Springer และก็เฉพาะบทความวิจัยที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องและบทคัดย่อของเราค่ะ สาม นะคะ ทำการวิเคราะห์เบื้องต้นของบทความที่ได้รับจากการค้นหา จากนั้นก็ใช้เกณฑ์การรวมและการไม่รวมเพื่อคัดเลือกบทความที่เกี่ยวข้องค่ะ เช่น การตรวจสอบหัวข้อหลักและบทสรุปของบทความค่ะ สาม นะคะ สร้างตาราง Excel นะคะ ทำการวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมจากบทความที่เลือกไว้ และนำเสนอผลการวิจัยในรูปแบบที่เป็นระบบ โดยรวบผลการทบทวนของวรรณกรรม และพบบทความที่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นจำนวน สี่สิบสอง ฉบับจาก เก้าสิบสอง ฉบับที่ทบทวนได้ดังตารางที่ สาม ค่ะ ห้า นะคะ แยกแยะวิธีการใช้ในการวิจัยนั้นนะคะ โดยพิจารณาว่ามีการศึกษาที่เป็นเชิงปริมาณ เชิงคุณภาพ หรือการทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบหรือไม่ หก นะคะ บทความนี้ทำการจัดประเภทที่ใช้ในเกมศึกษาต่างๆ เช่น เกมเล่นตามบทบาท เกมปริศนา เกมกลยุทธ์ เป็นต้นค่ะ แล้วก็วิเคราะห์ว่ามีทักษะหรือผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวังในแต่ละเกมไหม เจ็ด นะคะ วิเคราะห์เน้นไปที่องค์ประกอบของ Gamification นะคะ โดยเชื่อมโยงตรงกับแรงจูงใจและความสนใจของผู้เข้าร่วมที่มีต่อเกมนะคะ แปด นะคะ การตั้งค่าสมจริง การวิเคราะห์ความตื่นเต้นของการตั้งค่าที่นำไปใช้ในเกมจริง และการรักษาผู้ใช้สามารถติดต่อกับเกมได้ ซึ่งรวมถึงสภาพแวดล้อมที่สมจริง เช่น วี อาร์ เอ อาร์ การตั้งค่าที่ผสม เอ็ม อาร์ สำหรับผู้เข้าร่วม ค่ะ ในหัวข้อที่ ห้า นะคะ Rules นะคะ ห้าจุดหนึ่ง นะคะจำนวนการศึกษาที่ตีพิมพ์และวารสารผลงานหลักในรูป สิบสอง นะคะจำนวนการศึกษาเกี่ยวกับการใช้เกมจริงจังนะคะ ในการศึกษาวิทยาศาสตร์ที่ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะได้นะคะ Springer นะคะ ที่มีจำนวนการศึกษาที่ตีพิมพ์สูงสุดก็คือ สิบเจ็ด ในขณะที่ ไอ อี อี และ Scopus มี สิบสี่ และ สิบเอ็ด ตามลำดับค่ะ หัวข้อที่ ห้าจุดสอง นะคะ การกระจายปีของบทความในรูปที่ สิบสาม แสดงการจำนวนการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับปีตามผลลัพธ์ สองพันสิบหก นะคะ โดดเด่นเป็นปีที่มีการใช้งานมากที่สุดในการศึกษาเกี่ยวกับวิจัยนะคะ การใช้เกมจริงจังในการศึกษาวิทยาศาสตร์ โดยมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม และ สองพันสิบแปด มีการศึกษา สี่ ครั้งในแต่ละปีค่ะ ห้าจุดสาม นะคะ การกระจายประเทศนะคะ ผลลัพธ์การศึกษาตามประเทศที่แสดงในรูปที่ สี่ ได้การศึกษาวิจัยที่มีการดำเนินการในระดับสูงสุดทั้งหมด ยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลก โดยมีการศึกษาที่มีนักวิจัยชั้นนำสูงสุดอันดับแรกเป็นสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เนเธอร์แลนด์เป็นอันดับสอง การศึกษาส่วนใหญ่มักจะทำในประเทศที่พัฒนาแล้ว เช่น สหรัฐอเมริกา และประเทศยุโรป และมีการวิจัยน้อยมากในประเทศที่กำลังพัฒนา เช่น ปากีสถาน อินเดีย และบังกลาเทศ
หัวข้อที่ ห้าจุดสี่ นะคะ วิธีการประเมิน รูปที่ สิบห้า นะคะ แสดงจำนวนการศึกษาโดยใช้วิธีการประเมินที่แตกต่างกัน เช่น การสังเกต แบบสอบถาม และการสัมภาษณ์ จะเห็นได้ว่าวิธีการประเมินชั้นนำในการศึกษาเหล่านี้ ก็คือการสังเกตที่ใช้ในการศึกษา ยี่สิบสอง ครั้ง การศึกษาแบบสัมภาษณ์ใช้ สิบเอ็ด ครั้ง และการศึกษาแบบสอบถามใช้ เก้า ครั้งค่ะ
ค่ะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ conclusion นะคะ ซึ่งเป็นการสรุปผลการศึกษาทั้งหมดนั่นเองค่ะ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเกมจริงจังในการศึกษาวิทยาศาสตร์ แสดงให้เห็นว่ามีการศึกษาอย่างมากมายและกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ สาขากว้างใหญ่ที่ยังมีพื้นที่ในการพัฒนาและปรับปรุงอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะคะ ที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นักวิจัยควรให้ความสนใจอย่างมากในการสร้างและใช้เกมจริงจังในการศึกษาวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะในประเทศที่พัฒนาไปข้างหน้าแล้ว แนวโน้มแสดงให้เห็นว่าเกมจริงจังในการสอนวิทยาศาสตร์นะคะ จะถูกใช้ในวิชาทั้งวิทยาศาสตร์ และวิชาที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ และจะช่วยปรับปรุงประสบการณ์การเรียนรู้ของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผลการประเมินโดยครูในเกม Force and Motion และ State Change of Water นะคะ ก็ยังได้รับการันตีว่าเป็นผลบวกโดยรวมนะคะ เนื่องจากเทคโนโลยีช่วยเพิ่มแรงจูงใจและผลกระทบที่ดีในการเรียนรู้ของนักเรียนระดับประถม ในขณะเดียวกันก็ยังมีครูส่วนใหญ่นะคะ เห็นข้อได้เปรียบของเกมจริงจังที่ใช้ในการจำลองในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ